ສະບາຍດີ ສະບາຍດີ เอฟ ซี ทุกคนเนาะมื้อนี้ก็มาพบกับสาวลุนสาววังเวียงเนาะทุกคนมื้อนี้ลุนก็จะมาปูกหมากแตงเนาะทุกคนเนาะลุนก็จะมากับแม่แล้วก็เอื้อยเนาะทุกคนเนาะ เราจะมาให้ทุกคนเบิ่งว่าสวนผักเทียมเนาะที่ลุนปลูกตอนนั้นหันมันใหญ่ส่ำใดแล้วเดี๋ยวลุนจะพาทุกคนไปเบิ่งเนาะทุกคนเนาะไปเบิ่งกันเลย แต่หมากแตงเขาจะใส่น้ำไปก่อนประมาณมื้อหนึ่งสองมื้อแล้วให้มันออกยาวก่อนเนาะทุกคนเนาะ
อืมกินแล้วสั่น เดี๋ยว
นี่ทุกคนแล้วเราก็จะใส่ขุมหนึ่งสามแกนนะทุกคน เอาลงดินนะทุกคน แกนมักแตงหน่อยเนาะอีแม่ว่าเพิ่นให้จะปลูกเอง เราปลูกใส่จังซี่แล้วแล้วเราจังอันเอาอันขี้ฝุ่นปกทางเทิงเนาะทุกคนเนาะ ก็ปลูกอยู่สวนคือเก่า
ไม่ได้คุดตอบไอ้คืออันละสามค่ะ
เสื้ออันละสามก็ได้แล้ว ก็จะปลูกมักแตงนานนานเดียวนะทุกคนเนาะเพราะว่านานเฮาเฟืองเฮาก็หมุนหมุนค่ะ อันนี้ขี้พุ่นละรุ่นก็จะไว้เนาะปลูกแกนมักแตง นี่ทุกคนผักเทียมปลูกได้ทิศหนึ่งเนาะทุกคน ก็ใหญ่ซ้ำนี่ล่ะ นี่ ก็จะซ้ำนี่เนาะนี่ ประมาณซ้ำนี่ จะยังบ่ใหญ่หลายนะทุกคนเนาะ แล้วผักกาด ผักกาดน้อยนี่ผักกาดน้อย จะหว่านใส่น้ำผักเทียมเลยเนาะทุกคนเนาะ รุ่นหว่านใส่น้ำผักเทียมเลยตอนนี้ก็ ผักเทียมก็ใหญ่ขึ้นแล้วผักกาดก็เริ่ม เริ่มแตกออกแล้วทุกคนเนาะ นี่ นี่อันนี้เบี้ยมะอึเนาะทุกคนเนาะ นี่ทุกคนอันนี้ผักกาดบงอะเนาะทุกคนเนาะ ผักบัวจะออกหลายกว่าหมู่เนาะทุกคน นี่ ผักบัวจะออกหลายกว่าหมู่แล้วก็ยาวกว่าหมู่เนาะทุกคนเนาะขึ้นไวอีดีผักบัวเนาะอันนี้ก็จะเป็นบอนตักน้ำนะทุกคนเนาะตักน้ำไปหดเนาะนี่ ลุงก็จะพาจะตักน้ำนี่ไปหดเนาะทุกคน น้ำห้วยเนาะ นี่ แล้วก็ปลูกเบี้ยมะเขือ นี่ เอาเป็นเบี้ยมะเขือนี่ ตอนนี้ก็ใส่ฝุ่นเนาะทุกคนเนาะ หลังจากที่เราเอาเบี้ยมะแตงลงแล้วแล้วเราก็ใส่ฝุ่น ปกทางเทิงเนาะ ประมาณอีก สามสี่มื้อมันก็จะปงใบขึ้นมาทุกคน เพราะว่าเราปลูกตอนนี้มันออกยาวแล้วเนาะ น้ำหดสวนนะทุกคนเนาะตักน้ำหดสวน นี่บอนบอนตักน้ำเนาะทุกคน ตักน้ำก็จะตักน้ำห้วยบอนที่อัน รุ่นใช้ใช้สอนนะทุกคนเนาะ นี่ จะมาหดเบี้ยแตงกันเนาะ แล้วก็จะหดอัน หด เบี้ยผักกาด นี่ อันนี้เบียร์มักทั่วนะทุกคนเนาะ เบียร์มะเบียร์มักทั่วมักทั่วเหมือกนะทุกคน ออกหลายหลาย นี่ทุกคนทุกคนก็หลายหลายนะเนี่ยทางวันน้ำนะ โอ้ นี่เขาจะพกผักกาดนะทุกคนเนาะ ผักเทียมจะโบดหลายแล้วทุกคนเนาะสามสี่มื้อจะหดเถื่อนึงเนาะทุกคน เพราะว่าเขาหดหลายยันหัวมัน มันบูดทุกคน ทุกสิ่งหนู
เออเขาหน้าเขาหน้าคือบุ
มันให้เยอะแหม่ ถ้าพี่มันก็ยังน้อยก่อนก็
จะเอาหน้าก่อนนะ
เออปูของมันก็ยังเยอะก็ คนนี้เนี่ย ก็จะเบียร์บ่ใหญ่หลายนะทุกคนเนาะ บงเนาะทุกคนอันนี้คือผักกาดหน้า แม่เอาคุณมาดูอันนี้ยังเห็นมีคุณ
กระโดดไปหันมา แต่บ่อยากจับคุณ
ฮะ นี่ครับปูผักกาดหน้าทุกคน
เอาดูแล้วคือบ่ตั้งหน้ามันเลย
นี่ทุกคน
นี่อีดุนฮุดบ่บ่แล้วอันเด้อ
บงแม่นหักหงอนเลยนะ โอเคก็ได้
พี่ไปก่อน
ไปป่าปู
นี่
ปูยำนี่ก็เป็นนี่หนู โอ้
ทุกคนตอนนี้บงบงกันแล้วเนาะ นี่
มันน่ะก็ว่าสิปลูกให้มันหมดอันนี้แต่ว่ามือเองก็ชอบ้
แล้วแล ว
ใช่ไหมข้างหน้าข้างหน้า
อันนี้นี่ เขาปลูกอันขุดคันหน้าปลูกเบี้ยมัก มักบวบเนาะทุกคนเนาะ นี่ ขุดอีกแล้วทุกคนขุดอีกแล้วก็ปลูกเบี้ยบวบใส่คือเก่าเนาะทุกคน ผักกาดหน้าเขาก็บงห้างเอาเนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามันจะโกใหญ่เนาะมันจะต้นใหญ่แล้วเขาก็บงห้างเอา
อันเขาเอ็ดผู้ขายคือมึงเขาไถมันหน้าเนอะไถแล้วเขาลาดลาดแล้วเขาว่านซะซื้อ ผักแกผักกาดน่ะเขาเอาน้ำเขาเยอะมาเขาใกล้ไปซื้อมึง ฮึดขึ้นเอา
อันนี้ก็เอิญผักกาดกาดบวงเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็อัน เขากำลังบงนะบงประมาณในในทิศอะไรเพราะว่าที่จริงมันก็เป็นกินแล้วแต่ว่ายังให้มันต้นใหญ่ละอีแม่ก็เอามาบงเนาะทุกคนเนาะบงตอนนี้มันยัง ยังหายอยู่เนาะทุกคนเนาะเพราะว่ามันยังบ่ทันมันกก อีกประมาณทิศหนึ่งหรือสองทิศนี่มันจะใหญ่เลย นี่ บงแล้วก็นำหดคืนเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เขาก็หดสวนไก่จะแล้วเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้เขาสวนกันแล้วเนาะทุกคนเนาะเพราะว่าตอนนี้ก็หกโมงแล้วนะทุกคนเนาะ นี่ทุกคน อันนี้ก็จะเป็นมักทั่วยาวเนาะทุกคนเนาะ แล้วก็จะมีเบียร์มะอึเนาะทุกคนเนาะ เบียร์มะอึ นี่ มีเบียร์มะอึแล้วก็มีมะเพ็ดเนาะทุกคนเนาะ ตอนนี้ก็ ไก่ๆจะขับแล้วเนาะทุกคนเนาะรุ่นกับปลูกเบียร์มะแตงแล้วก็ หดสวนแล้วเรียบร้อยเนาะแล้วก็ คลิปนี้รุ่นกับพาทุกคนเข้าไปกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้รุ่นเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อพบกันใหม่ในคลิปหน้า บ๊ายบาย